ผู้หญิงที่เก่งเห็นไหมข้างบนมีราชสีห์นะครับหมายถึงการมีอำนาจวาสนามีบารมีนะครับจะมีในเรื่องของคนนะครับที่ว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับหรืออาจจะเป็นเด็กก็ได้แต่ตำแหน่งงานอาจจะสูงกว่าอะไรแบบนี้นะครับมาเขาเรียกว่ามาหยิบยื่นมอบโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับเงินให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีในเรื่องของความรักถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ค่อนข้างดีนะครับนะครับอาจจะได้เจอคนที่ฐานะทางการเงินทางสังคมที่ดีนะครับเขาปั่นจักรยานมีล้อเดียวมันเป็นสิ่งที่ไม่ปกติไม่มั่นคงมีโอกาสหกล้มได้ง่ายนะครับยังไงอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงนี้เนาะ ขอสวัสดีชาวลัคนาและก็ชาวราศีพฤษภที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ช่องพระฤาษีของเราขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไพ่ยิปซีพยากรณ์แบบรายเดือนดวงการงานดวงการเงินดวงความรักนะครับประจำเดือนนะครับกันยายน 2567 ครับสำหรับคำพยากรณ์นี้นะครับจะเป็นช่วงของวันที่ 15 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนั่นเองนะครับโดยผมจะเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมด 12 ใบนะครับเป็น 12 เรื่องราวเนาะอ้างอิงตามเรือนภพของวิชาโหราศาสตร์ไทยเป็นการประยุกต์กันระหว่างโหราศาสตร์และก็ไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับก็นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภนะครับในการตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาบารมีครูบาอาจารย์นะครับสายไพ่ยิปซีเนาะนะผมขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยเทพพรหมเทวดาบารมีครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมามีบารมีนะครับปู่ฤาษีทั้ง108ตนมีปู่ฤาษีพรหมนารอดเป็นประธานขอบารมีปู่พญาพิเภกโหราจารย์ช่วยเมตตามาประสิทธิวิชาเปิดเผยความลับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ให้ถูกต้องแม่นยำตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเถิดสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิพุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิสาธุนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนนะครับของทุกท่านในการสับไพ่ยิปซีเนาะนะครับ โดยวันนี้วันที่ผมเปิดไพ่เนาะตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับก็กำลังของดาวพฤหัสก็คือ 19นะครับเดี๋ยวผมขอสับไพ่19 ครั้งด้วยกันเนาะนะครับในระหว่างที่ผมสับไพ่ก็ขอให้ทุกท่านร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานขอนะบารมีปู่นะครับช่วยเปิดเผยความลับของเรานะครับให้ถูกต้องแม่นยำนะครับ ขออภัยชนกล้องด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาตัดไพ่กันอีกหนึ่งครั้งเนาะมาดูกันนะครับว่าในช่วงของ เรียกว่านะครับตั้งแต่กลางเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับดวงวาสนาชะตาของแต่ละของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับมาครับใบที่1ครับมาเริ่มกันเลยนะครับตำแหน่งตนุตัวตนนะครับใบที่2กระดุมพระเรื่องการเงินนะครับใบที่3สหัชชะเพื่อนฝูงคนรอบตัวนะครับการเข้าสังคมต่อไปพันธุหมายถึงเพื่อนหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องนะครับวงศาคณาญาติหัวหน้าเจ้านายต่อไปปุตตะไพ่บริวารนะครับต่อไปอรินะครับอุปสรรคปัญหาศัตรูนะครับต่อไปไพ่ปัตตนินะครับเกี่ยวกับ คู่ครองคนรักนะครับหุ้นส่วนชีวิตเนาะต่อไปมรณะนะครับการสูญเสียพลัดพรากจากไปการเดินทางไกลนะครับเกี่ยวกับต่างประเทศนะสุภาพความสำเร็จสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะครับต่อไปกัมมะคือในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับต่อไปลาภะคือโชคลาภการเงินเงินพิเศษนะครับโชคลาภลาภลอยนั่นเองนะครับสุดท้ายก็คือเรื่องของวินาศนะครับ ครบแล้ว12ใบด้วยกันนะครับถ้าในเรื่องของโหราศาสตร์เนาะนะครับในเกี่ยวกับของดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าในเรื่องงานเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะค่อนข้างโดดเด่นนะครับแต่ว่า นะครับในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงินเนาะนะครับรู้สึกว่าเดี๋ยวดาวพระพุธนะครับอ๋อพระพุธยังไม่มานะครับ นะครับพระพุธยังอยู่พันธุในเรื่องการเงินก็ยังถือว่าดีนะครับยังไม่ได้ตกอริเนาะนะครับแต่ว่าในเดือนตุลาคมก็อาจจะมีบ้างนะครับในเรื่องสถานการณ์ด้านการเงินนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับปู่ท่านจะบอกอะไรกับเราบ้างนะครับมาดูกันนะครับใบที่1ตำแหน่งตนุตัวตนนะครับมาดูเลยนะครับเป็นไพ่7ไม้เท้าด้วยกันเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงการงานดีนะการงานรุ่งนะครับมีงานเข้ามาเยอะเห็นไหมนะครับแต่อาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะครับหรือว่าโครงการงานต่างๆที่ท่านทำอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์นิดนึงนะครับแต่ยังไงเนี่ยนะครับเป็นถึง7ไม้เท้าด้วยกันนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะมีอะไรมีเป็น หรือว่านะครับเป็นสตรีเพศนะครับคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นั่นเองหรือว่าทำงานร่วมกับสตรีเพศจะดีหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นผู้หญิงท่านก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งเห็นไหมข้างบนมีราชสีห์นะครับหมายถึงการมีอำนาจวาสนามีบารมีนะครับนะฮะแต่ว่าบางทีใส่ชุดดำเนาะนะครับเปิดเผยตนเองไม่ได้บางทีอาจจะต้องทำอะไรแบบลับๆมีโครงการโปรเจกต์งานลับๆทำอยู่หรือเปล่านะแต่ในเรื่องงานนะครับหรือว่าไพ่ตัวตนค่อนข้างดีมีงานเยอะนะครับค่อนข้างดูยุ่งเลยแหละนะครับต่อไปนะครับเป็นเรือนภพกระดุมพระนะครับกระดุมพระคืออะไรคือในเรื่องของสถานการณ์ด้านการเงินนะครับมาดูการเงินเป็นอย่างไรนะครับการเงินขึ้นเดอะมูนนะครับก็ถือว่ามีเรื่องที่จะต้องคิดนะครับต้องเครียดนะเครียดนิดนึงแหละนะครับในเรื่องสถานการณ์ด้านการเงินณตอนนี้นะครับเพราะว่าที่เรือนการเงินเนี่ยนะครับดาวพระอังคารเจ้าเรือนวินาศมาทับเรือนการเงินถึงแม้ว่าดาวการเงินจะอยู่ในเรือนภพที่ยังคงดีอยู่ที่เรือนพันธุนะครับอาจจะต้องเข้าทางผู้ใหญ่นะในทางโหราศาสตร์นะแต่ว่ามีดาวพระอังคารเจ้าเรือนมรณะมาทับเรือนการเงินก็ตรงกับไพ่เดอะมูนนะครับก็ถือว่า ท่านก็มีหลายเรื่องนะครับที่ต้องคิดมีการบริหารเงินนะครับมีการที่จะต้องหมุนเงินเนาะนะครับแต่ว่าอยากจะให้กำลังใจนะครับในเรื่องการเงินเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันขยายเพิ่มเติมแล้วกันเนาะดูว่ามันจะมีทางอื่นมาอีกไหมแต่ว่าในตอนนี้ท่านรู้สึกว่ากังวลเป็นกังวลในเรื่องเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างมากเลยนะ ต่อไปนะครับในเรื่องเกี่ยวกับสหัชชะเพื่อนฝูงคนรอบตัวนะครับเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าการเข้าสังคมนะครับมีโอกาสได้ เขาเรียกว่าจะมีเรื่องของเพื่อนกัลยาณมิตรที่เป็นสตรีเพศนะครับจะเขาเรียกว่าเห็นไหมมีราชสีห์หมายถึงอะไรหมายถึงการเป็นเจ้าฝูงเจ้าป่านะครับอาจจะได้เจอคนที่สูงศักดิ์นะครับฐานะการเงินการงานหรือหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่บางอย่างสูงกว่าท่านนะเขาจะมาหยิบยื่นนะครับโอกาสให้การช่วยเหลือนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในเรื่องของเพื่อนเห็นไหมว่าเป็นผู้หญิงก็จริงนะแต่สามารถควบคุมสิงโตได้นะครับสิงโตคือเจ้าป่าเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะเข้าสังคมหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องเรียกว่ามีชั้นมีเชิงนิดนึงนะครับนะแล้วท่านจะควบคุมทุกอย่างได้อยู่หมัดมีเพื่อนฝูงที่ดีคอยช่วยเหลือท่านอยู่นั่นเองนะ ต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของเรือนภพพันธุอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรท่าครับเพราะว่าในตามดวงของท่านเนี่ยตอนนี้ดาวการเงินอยู่ที่เรือนพันธุดูซิว่าจะมีเรื่องของเงินนะครับเข้ามาไหมมาดูกันมีจริงด้วยนะครับแต่ว่าเป็นไพ่เด็กเนาะนะครับเด็กถือเหรียญนะครับอยู่ที่เรือนผู้ใหญ่นะครับก็ถือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของคนนะครับที่ว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับหรืออาจจะเป็นเด็กก็ได้แต่ตำแหน่งงานอาจจะสูงกว่าอะไรแบบนี้นะครับมาเขาเรียกว่ามาหยิบยื่นมอบโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับเงินให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีนะครับเนาะเป็นเรื่องของผู้ชายด้วยเป็นบุรุษเพศนะครับนะก็ถือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภการเงินนะครับไม่ต้องเครียดแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมเข้าทางผู้ใหญ่ไปหาผู้ใหญ่ นะครับอาจจะเป็นญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ คนในครอบครัวก็ได้อาจจะเป็นบุตรหลานแต่เป็นคนในครอบครัวก็ได้นะครับ มาดูกันต่อไปเป็นในเรื่องของเรือนภพปุตตะนะครับอาจจะเป็นเรื่องของปุตตะเนี่ยคือบุตรบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไอเดียความคิดสร้างสรรค์ก็ได้นะครับปุตตะคืออะไรคือ6เหรียญนะครับเห็นไหมบอกแล้วนะครับ <laughs> นะฮะอันนี้ก็อาจจะสอดคล้องกันอาจจะเป็นคนในครอบครัวแหละแต่อาจจะเป็นในเรื่องของคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับเห็นไหมเขาทำอะไรเขายื่นอะไรให้ยื่นเงินมาให้นะครับเห็นไหมนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ต้องกังวลในเรื่องเกี่ยวกับการเงินละนะครับหรือว่าใครที่มีปัญหาด้านการเงินให้คนอื่นยืมเงินไปแล้วนะครับทวงถามคืนไม่ได้ไพ่ในนี้คือคันช่างคือความยุติธรรมนะอะไรก็ตามที่มันเป็นของของท่านนะครับท่านจะได้มาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับและจะมีเรื่องข่าวดีด้านการเงินมาจากคนที่มีอายุน้อยกว่านั่นเองนะครับต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของอริกันบ้างอริคืออุปสรรคปัญหาศัตรูสิ่งที่คอยขัดขวางท่านนะครับเป็นนะครับ8ถ้วยนะครับก็ มันเหมือนเป็นความผิดหวังบางอย่างเนาะนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความเขาเรียกว่านะครับเหนื่อยนะครับอยากจะหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะนะครับที่ผ่านมาอาจจะเจออะไรมาเยอะนะครับนะในเดือนที่ผ่านมานะครับก็เลยอยากจะหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองเนาะนะครับยังไงก็นะครับอยากจะให้กำลังใจต่อให้ท่านหนีปัญหาปัญหามันก็ยังอยู่เนาะนะครับสู้นะครับมาเผชิญหน้าแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละอย่างทีละอย่างจะดีกว่านะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเกี่ยวกับมีโอกาสนะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกผิดหวังบางอย่างด้วยนั่นเองนะครับต่อไปเป็นเรือนภพปัตตนิอันนี้คือหุ้นส่วนคนรักคู่ของนะครับเพศตรงข้ามนะครับหุ้นส่วนชีวิตเนาะมาดูกันเป็นควีนถืออะไรถือเหรียญอีกแล้วเห็นไหมโอ้ยไม่ต้องกังวลเลยมีแต่คนยื่นเงินมาให้ <laughs> นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับมีโอกาสจะได้โชคนะครับถ้าเกิดท่านแต่งงานแล้วนะ มีโอกาสได้เงินนะครับจากคู่ของคนรักนะครับส่วนใครที่โสดอยู่นะครับมีโอกาสจะมีคนมาทำอะไรก็ยื่นนะครับความรักดีๆให้นั่นเองนะครับในเรื่องของความรักถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ค่อนข้างดีนะครับนะครับอาจจะได้เจอคนที่ฐานะทางการเงินทางสังคมที่ดีกว่าเราหรือว่าเขาเข้ามาเขาจะมายื่นอะไรยื่นเงินให้นะครับหมายถึงว่าให้การช่วยเหลือด้านการเงินนั่นเองนะครับนะคนโสดมีโอกาสลุ้นสละโสดด้วยนะเดือนนี้นะครับต่อไปมรณะนะครับไม่ถึงสิ่งที่พลัดพรากจากไปสูญเสียการจากที่หนึ่งไปเริ่มต้นอีกที่หนึ่งหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางด้วยนะครับมาดูกันนะ เป็นไพ่ดาบเนาะนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะไปไหนมาไหนมีเกณฑ์เกิดเลือดตกยางออกนะมีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุได้โดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางไกลการไปต่างประเทศหรือการเดินทางกลางค่ำกลางคืนนะครับมีโอกาสนะอันนี้ไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์ไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับต่อไปสุภะคือความสำเร็จสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นอะไรอะไรคือความสำเร็จของท่านนะครับคือคิงถืออะไรครับนะคือ คิงถือดาบขี่ม้านะครับหมายถึงว่าความสำเร็จเนี่ยนะครับท่านต้องเขาเรียกว่าต้องวิ่งเข้าหานะครับหาจะรอไม่ได้ละนะครับแล้วก็เหมือนกับเห็นไหมเหมือนมาพยศหมายถึงว่ากำลังจะมีข่าวดีหรือว่าขออภัยนะครับชนกองกำลังจะมีข่าวดีหรือมีอะไรดีๆเนี่ยนะครับจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับโดยเฉพาะผ่านการเดินทางนะครับเมื่อกี้การเดินทางมันเหมือนมีเกณฑ์เรื่องของอุบัติเหตุแต่ว่าความสำเร็จมันก็จะมาจากการเดินทางด้วยนะครับก็ต้องระวังด้วยแล้วกันเนาะนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภครับนะฮะเหมือนนะครับจะมีข่าวดีมาหาท่านในเร็วๆนี้นั่นเองหรือมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางด้วยนะครับเนาะต่อไปเป็นเรือนภพกัมมะกัมมะคือสถานการณ์ด้านการงานงานจะเป็นอย่างไรนะมาดูกันหน่อยสิ เป็น2เหรียญนะครับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ก็เหมือนว่าธุรกิจมีการหมุนเงินอยู่ในภายองค์กรอยู่ภายในองค์กรของท่านนะครับอยู่ในบริษัทของท่านก็ถือว่าท่านเอาตัวรอดได้นั่นเองนะครับเนาะส่วนใครที่ทำงานประจำนะครับก็เหมือนว่าช่วงนี้กำลังมีการปรับเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในโครงสร้างเกี่ยวกับการทำงานอยู่หลายท่านก็ นะครับบางทีอาจจะเกิดความรู้สึกลังเลนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานแต่เนื่องจากเห็นไหมว่านะเขาปั่นจักรยานมีล้อเดียวมันเป็นสิ่งที่ไม่ปกติไม่มั่นคงมีโอกาสหกล้มได้ง่ายนะครับยังไงอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงนี้เนาะนะครับนะค่อยๆรอไปนิดนึงแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่ารอไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับนะแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ใช่ไพ่แบบนี้ไม่ใช่ไพ่ปัญหาแต่อาจจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกเป็นไพ่กลางๆนะครับเนาะว่านะครับงานการยังไปได้แต่ก็ต้องระวังนิดนึงระวังหกล้มนะครับมีเงินมีเข้ามาให้หมุนอยู่เรื่อยๆนะครับนะหรือว่ามีงานเข้ามาให้จับต้องมีงานให้มาทำอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับนะไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้เสียนะครับเนาะต่อไปเป็นเรือนภพลาภะอันนี้คือโชคลาภนะครับโชคลาภการ